เที่ยวทั่วไทยไปทุกจังหวัด 21 จังหวัดตรัง มาสักการะศาลหลักเมืองจังหวัดตรังนะครับ
บูชาทุกเทียนนามาบูชาทุกวาย ยันตา
มีพิธีบวงสรวงส่วนตัว
เนยแกงกับตังเอ่ยก้มเคยบูชามา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทำการสิ่งใดๆ ให้พบแต่ความดี พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอเทพเทวาอารักษ์ ให้ข้าพเจ้า พบแต่ความสุข ความเจริญ ด้วยเทิน
ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ผูกได้เลยใช่ไหมแบงค์ อังสิโรเมพุทธเทวันจานะลาเทพรหมเทวตาอิทิเตโชชะโยนิจังสัพพะธัมมังประสิทธิเมชัยยะสัพพะโสทีภวันตุเม
สาธุ
โอไลกาโกเชิญมารับเครื่องกันนะ
สักการะศาลหลักเมือง
รับแล้วเสวยแล้ว
คนเดินสถานีรถไฟตรัง ตลาดต้องชม <laughs> เรามาแล้วจังหวัดตรัง ไป ข้างหน้าเป็นไร เข้าทางนี้เปล่าไปดูตรงนี้ เดินไปเลย สถานีรถไฟจังหวัดตรังมานี่เลย สถานีแห่งความรักวิวาใต้สมุทรเมืองตรัง มีระฆังด้วย เก่งเก่งเก่ง สถานีรถไฟจังหวัดตรังมากันแล้ว <laughs> ตื่นเต้นจังเลย32 ปีก่อนเคยมาที่นี่ ไหนปลาพยูนอยู่ไหนบิน บูมบูมปลาพยูนอยู่ไหน ปลาพยูน <laughs> นั่นไงปลาพยูน เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยจังหวัดตรังมาครั้งแรก <laughs> นาฬิกาจังหวัดตรัง มาเที่ยวจังหวัดตรังวันนี้นาฬิกากี่โมงแล้ว6 โมงแล้ว
5:55
โรงแรมที่จังหวัดตรังคืนนี้ มี2 เตียง มีทีวีมีตู้เย็น ห้องน้ำแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง สถานีรถไฟจังหวัดตรัง มีรถตุ๊กๆด้วย ตุ๊กตุ๊ก ยินดีต้อนรับ จ่ายตั๋วไปไหนครับ <laughs> เบบีเบบี
ใจตัว
เออ ตื่นเต้นตื่นเต้น เด็กไม่เคยเห็นรถไฟ ครับ รถไฟนะ ไปดูมีประตูไหมจะไม่มีประตูไหม bye bye baby กัน bye bye baby กัน ไอ้เหี้ย ครับไปดูรถไฟมีประตูไหมเดี๋ยว ดูประตูรถไฟก่อนใครมาดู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 
จะลองขึ้นดู
รถไฟจะไปโคราช
น้
ฮะมีประตูไหม ไหนน้ำไหน
ำน้ำหยด
เอาน้ำหยดอ่ะ แชมเปี้ยน
ป๊าป๊า ครับ
ครับ
จะจำตัวได้ไหมครับ
คุณจะซื้อตั๋วกลับกรุงเทพไหมเหรอ
ไปพัทลุง
ไปพัทลุงเหรอ แชมเปี้ยนไปไหน ไปไหนนะ สถานีรถไฟจังหวัดตรัง เด็กๆมานั่งดูรถไฟตื่นเต้นกันใหญ่เลย <laughs> ฮ่า โอ้ยจักรไปไหนแล้วล่ะหัวจักรรถไฟน่ะ ทางนู้นเหรอ ไหนหัวจักรอยู่ไหน อ๋อจักรไปทางนู้น จะแปลงทาสีหน่อยเร็ว สถานีตรังโอ้วินวาดเองไหมเนี่ย ดูสิวินวาดเองไหม จะแปลงวาดสิ แปลงไหนแปลง นั่นแหละแปลงนั่นแหละโอ้วาดเองจะเปลี่ยนวาดด้วยไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตักกะดี ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ